สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม ครับ งวดนี้พี่น้องครับ ก็ถือว่าเจ็บหนักเนาะครับผม บ่าวเฒ่าก็ถือว่าคอตกครับพี่น้อง งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับ แนวทางกะหลุดหลายสำนักพี่น้องครับ ของพี่นัท ชัยภูมิ ของอาจารย์ภูเขียวครับ ของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับผม ครับ งวดนี้ก็ถือว่าพลาดเนาะพี่น้อง ครับ จะสู้ต่อบ่ครับผม จะตามกันต่อบ่ครับผม ครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 พี่น้อง บ่าวเฒ่าเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อพี่น้องครับ ก็เสียใจนำทุกท่านครับ ที่บ่ถูกรางวัลครับผม ครับ งวดนี้บ่าวเฒ่ากะเจ็บหนักพี่น้อง ก็ถือว่าคอตกแหละครับผม ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อครับผม ครับ ของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ กะหลุดพี่น้องครับ ทั้งบนและล่างนะครับผม ครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดครับ มีงวดเข้ามีงวดหลุดนะพี่น้อง ครับ แล้วก็ของพี่นัท ชัยภูมิครับผม ครับ มาแต่เลขเด่นพี่น้อง ครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับ เพิ่นให้เด่นบนเด่น 0 ครับ ก็ถือว่าเลขเด่นมาอยู่พี่น้อง ครับ ของอาจารย์ชัยสารคามครับ เลขเด่นก็มาอยู่เด้อครับผม ครับ หลักร้อย 0 ก็มาครับ หลักหน่วย 8 ก็มาพี่น้อง ครับ เอาพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อพี่น้องครับ สู้กันต่อบ่ครับผม ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ว่ามีสำนักใดแน่ครับ ให้เลขเด่นนะพี่น้องครับ งวดนี้ก็ถือว่าบ่หลายสำนักเด้อพี่น้องครับ เอาครับ ถ้าสู้ต่อนะพี่น้องครับ งวดหน้าบ่าวเฒ่าก็จะตามแนวทางมาให้คือเก่านะพี่น้อง ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อครับผม ครับ งวดนี้ก็ถือว่าเจ็บหนักนะครับพี่น้อง ครับ บ่าวเฒ่าก็ขอโทษขออภัยครับ FC ทั้งช่องเด้อครับเด้อครับ พี่น้องทุกท่านครับผม ครับ งวดนี้อาจจะหลุดหลายสำนักแน่เนาะพี่น้อง ครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับ ว่ามีสำนักใดแน่พี่น้อง ที่เพิ่นเลขเด่นครับ ที่เข้าแน่เนาะพี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันครับ พี่นัท ชัยภูมิครับ ของอาจารย์ภูเขียวครับ มาแต่เลขเด่นบนเด้อครับผม เพิ่นให้เด่น 0 ครับ กะเด่นบนมา 0 ตรงๆนะพี่น้อง ครับ 740 กับ 57 สายหนองบัวลำภู หลุดอยู่เด้อพี่น้องงวดนี้ครับผม ครับ ต่อมาสายพระประแดงครับ เพิ่นให้มา 704 ครับ เพิ่นก็ให้เด่นบนเด่น 0 คือกันครับผม เลขเด่นก็ถือว่ามาอยู่ครับ ส่วนเลขล่าง 59 ครับ ก็หลุดนะพี่น้องของสายพระประแดงครับ บ่าวเฒ่าขอโทษขออภัย FC ทั้งช่องเด้อครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะพี่น้องครับ สู้กันต่อตามกันต่อบ่ครับผม เป็นกำลังใจให้ในเด้อครับพี่น้อง จะได้ตามแนวทางมาให้ครับผม ครับ ส่วนตาเดชขอนแก่นครับ เพิ่นให้เด่นบนเด่น 8 ครับ เลขเด่นก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะครับผม ครับ สามตัว 598 ครับ ล่างเพิ่นเด่น 171 ครับ มาแต่เลขเด่นบนครับ ของตาเดชขอนแก่นครับ ต่อมาครับ อาจารย์ชัยสารคามครับผม หลักร้อยก็ถือว่าแม่นครับ เพิ่นให้ 0 เด้อพี่น้องครับ หลัก 10 หลุดครับ หลักหน่วย 8 ก็ถือว่ามาตรงๆ ครับผม ครับ หลักหน่วย 6 กับ 8 กอดข้อกันมาบนเลยเด้อพี่น้องครับ เลขเด่นครับ ของอาจารย์ชัยสารคามก็ถือว่าแม่นครับ เพิ่นให้เด่น 8 ครับ จับคู่หลุดอยู่เด้อครับผม ส่วนเลขล่างครับ อาจารย์เพิ่นให้มา 36 ตรงๆ เลยเด้อครับผม ครับ บ่าวเฒ่าบ่ได้ลงคลิปพี่น้องครับ เดี๋ยวงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ จะตามให้ทั้งบนและล่างครับผม ต่อมาครับ เลขคำนวณคุณยายสวนยางครับ ตอนสรุปบ่าวเฒ่าบ่ได้เอาตัวเลขลงให้เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่าลงคลิปอยู่ครับผม ครับ มาเลขรองเด้อพี่น้องครับ 68 ตรงๆ ครับ เลขคำนวณคุณยายสวนยางสูตรเขมรครับผม จะได้ตามกันต่อนะครับ ก็ถือว่าเลขคำนวณของคุณยายก็มาตรงๆ ครับ มาเลขรองเด้อครับผม 68 ตรงๆ ครับ ต่อมาครับของปู่ 40 พี่น้องครับ ของปู่ 40 กะมาเลขรองครับ ล่าง 63 36 นะครับผม ครับ ของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ งวดนี้หลุดเด้อครับผม ครับ เพิ่งหลุดเลยพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมากับเข้าทั้งล่างทั้งบนนะพี่น้อง ครับ แนวทางบนหลุดเด้อครับผม ครับ ส่วนแนวทางล่างของคุณปุ้ยบัวใหญ่ก็หลุดครับผม ครับ ของอาจารย์คมสันก็หลุดเด้อครับผม ครับ ของอาจารย์สว่างโคราชก็หลุดครับพี่น้อง ครับ ของแม่นครศรีก็หลุดเด้อครับผม ครับ ของแม่ร้อยเอ็ดครับ แนวทางแม่ร้อยเอ็ด 68 ตรงๆ เลยเด้อพี่น้องครับ แต่ว่างวดนี้แม่บ่มั่นใจ แม่เลยบ่ลงครับ ของพ่อคอนสารก็หลุดครับผม ครับ ของพ่อสิงหารก็หลุดนะพี่น้อง ครับ หวยซองก็หลุดเด้อครับผม ครับ เลขวิ่งพี่สาวใจดีก็หลุดครับพี่น้อง ครับ ของปู่ 578 ก็หลุดนะครับผม ครับ ครับ ปู่ชัยว่านก็หลุดเด้อครับผม ครับพี่น้อง เอาครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อพี่น้องครับ จะสู้ต่อครับ หรือจังใดเนาะพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเฒ่าในเด้อพี่น้อง งวดนี้ก็ถือว่าหลุดหลายสำนักนะครับผม ครับ บ่าวเฒ่าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ขอโทษ FC ทั้งช่องนะครับพี่น้อง ครับ บ่าวเฒ่ากะ ครับ งวดนี้ก็ถือว่าคอตกครับผม ครับ สู้กันต่อตามกันต่อบ่ครับพี่น้อง ครับ แนวทางก็หลุดหลายสำนักพี่น้องงวดนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวงวดหน้าเด้อพี่น้องครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 เนาะพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวเฒ่าในเด้อครับผม ครับ จะได้หาแนวทางดีๆ มาให้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผม งวดนี้ก็หลุดหลายสำนักเนาะพี่น้องครับผม ครับ เอาครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ถูกรางวัลบ่าวเฒ่าก็เสียใจนำเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวเฒ่างวดนี้ก็ถือว่า ครับผม ก็ถือว่าเจ็บหนักพี่น้องครับ จังใดก็ขอกำลังใจในเด้อครับผม ครับ จะได้ตามแนวทางมาให้พี่ให้น้อง ให้ FC ทั้งช่องคือเก่าครับ เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้เนาะพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องครับ สู้กันต่อบ่ครับผมในงวดหน้าครับ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องครับผม งวดนี้หลุด งวดหน้าอาจจะเข้าก็ได้ครับ บ่าวเฒ่าขอโทษ FC ทั้งช่อง ขอโทษพี่น้องเด้อครับผม สู้กันต่อบ่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเฒ่าในเด้อพี่น้องครับ งวดหน้าจะได้ตามแนวทางมาให้ FC ทั้งช่อง ให้พี่น้องคือเก่าครับผม งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 ครับ งวดนี้ก็ถือว่าคอตกนะครับพี่น้องครับ บ่าวเฒ่ากะอยากให้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม ครับ อยากให้ถูกสู่งวดนะครับ ตัวเลขก็ธรรมดาครับผมเนาะพี่น้องครับ บ่มีไผฮู้ได้ว่ามันจะออกตัวใดครับผม ครับ แนวทางคือว่าล่ะครับ มีเข้ามีหลุดครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม จะสู้กันต่อบ่ครับ จะตามนำกันต่อบ่ครับผม งวดหน้า เอาพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านคือเก่าเด้อครับผม จังใดบ่าวเฒ่าก็ขอครับกำลังใจในเด้อพี่น้องครับ งวดหน้าจะได้ตามแนวทางดีๆ แนวทางเด็ดๆเนาะพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าก็อยากให้ทุกท่านถูกรางวัลละพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ